หน้า
งั้นยูโรถอยไปอีก
อ้วนแล้วพวกพี่
ยูโรถอยหลังมานิด
ข้างหลังถอย
แล้วพี่อ่ะ
นึงได้ปะ
หลังไหม
อย่าไปว่าพวกเลย
พี่ถอยไปไม่ได้ใช่ไหมมัน
แล้วพี่ เนี่ยได้เลยนี่คือแบบ
แป๊บนึง
หล่อเท่เวอร์แล้วได้แล้วอยากขยับไปจาก
perfect แล้วนะโอเค
หน้าเท่ายูแล้วนะหน้าเล็กมาก
นี้ ฉันโฟกัสแล้ว กล้องฉันโฟกัสหน้าแล้ว อ่ะ ไปเนาะ อ่ะ
ทำไมมีสามอันนะ
นี่แหละ
อย่าสงสัย
ไปเลยจ้าสงสัย
บางอันเขามีไวเลสไง
อ๋อมันเชื่อมกันเหรอ
เขามีไวเลส
อ๋อโอเค
นะยูโร
ครับผม
เอาเลยนะล่าสุดเหมือนถูกจับตาความสัมพันธ์กับฐิสา
เออ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ยังไง
เป็นไง
คะ
คะ
บ้างจ๊ะ
ก็ดีใจที่แฟนๆแบบมาจับตาครับก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนไปด้วยครับ
จริงๆหลายคนรู้จักคู่จริงมันจะเป็นคู่จริงได้หรือเปล่า
อ๋อก็ต้องรอดูครับผมครับก็ต้องรอติดตามครับ
จริงๆมันสนิทกันนะ
ข
ขนาดไหน
นาดไหน
ถามว่าสนิทกันขนาดไหนก็เราสนิทกันผ่านการที่เราถ่ายละครด้วยกันก่อนแล้วก็ เราเล่นเกมด้วยกันแล้วก็อยู่ตี้เดียวกันก็เล่นเกมด้วยกันใช่
เขาบอกเราเป็นแค่เพื่อนเล่นเกม เขาให้เราแค่นี้หรอ
มันก็ ประมาณนั้นก็เราแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในแก๊งด้วยกันก็สนิทกันระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ
จริงๆนอกจากเล่นเกมมีไปแบบว่าทานข้าวไปอะไร
ใช่
ไปอย่างอื่น
บ้างไหมคะ
ไม่มีครับแต่ว่าที่แฟนๆ
ไหม
แต่ก็เห็นพาไปต่าง
เห็นก็คือไป
อืม
จังหวัดไปอะไร
เออไปนู่นไป
ไม่ได้ไป
ไปหาบ้าง
นี่มันมีรูปมีอะไร
ไม่ได้ไปคือเขาไปของเขาของเขา
ไปทำบุญ แล้วเราไปอ่ะ
แล้วพาไปเหรอ
เราไม่ได้พาไป แต่ว่าก็แล้วแต่จะคิดครับถ้าคิดแล้วแบบมันดีก็ตามสะดวกครับ
อืม
เราก็ไม่ได้ที่จะ ไปห้ามความคิดใคร
อืม
แต่แล้วเวลาทำไมลงรูปแล้วมันต้องแท็กกันตรงหัวใจกันตลอดเลย
อันนั้นของเขาไม่ใช่ของผม
จริงๆไม่มีอะไร
ถามเขา
อ่ะเขาบอกให้มาถามเรา
อ้าวถามเราเหรอ
เออใช่เพราะว่า
ใช่
เขาเป็นคนแท็กผมไม่ได้แท็ก
เราเป็นแบบ เออ อย่างรูปมันก็มีถูกโฟกัสเป็นแบบมีใกล้ชิดกันหรือว่าแบบบางทีถ่ายรูปรวมเอ๊ะทำไมถึงเป็นเหมือนมองเป็นรูปคู่
ก็นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เรายัง
แล้วเรายัง
ไม่รู้
แสดง
เรา
ไงล่ะ
เหมือน
ก็รู้สึกเหมือนกันเหรอว่าเออมันดูเหมือนเป็นรูปคู่มากกว่า
เออเรายังไง
รูปไหนอะ
เวลาเป็นรูปรวมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรายืนใกล้ชิดกัน
รูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งใกล้ชิดกันเออแล้วพอนั้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เออ
ครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนลงนะครับ
เออ
ทำไมเรา <laughs> มัน
ทำไมต้อง
โอ้เรา
เราตอบเหมือนแบบมีอะไรยังไง
จริงๆนอกจากแฟนๆเชียร์เราเพื่อนๆเชียร์ไหมคะ
เออ
เพื่อนเพื่อนไหนอะ
เอาเพื่อนๆเราเข้ม
เข้มหัสวีอย่าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเหรอ
เข้ม
ไม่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 เพื่อนไม่เชียร์ครับ
ทำไมเพื่อนไม่เชียร์
ไม่รู้ <laughs> อ่ะเพื่อนเชียร์ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะ
เออโอกาสพอคนลุ้นหนักๆอย่างเงี้ยมันพอจะมีแบบว่าพัฒนาอะไรไปไหมยูโรหรือว่าเรายังคงแบบเออ
เพื่อนเพื่อน อนาคตก็ไม่รู้เราไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนาะ ครับอนาคตก็แล้วแต่แล้วกัน
จริงๆฐิสาคุยกับเราบ้างไหม
ครับแล้ว อะไรนะ
จริงๆฐิสาคุยกับเราบ้างไหมแบบว่าตอนก่อนหน้านี้ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแบบมีคนมา
ศึกษาคุยกับเรา
คุยเราก็คุยกันว่าเอ้ยวันนี้ไปสัมภาษณ์มาเขาถามเรื่องยูโรนะ
ถามเขา
อืม
ใช่ก็เล่นเกมด้วยกันเออก็ถามกันแล้วก็ตอบไปแบบเออก็เพื่อนเล่นเกมเขาก็พูดไปจริงๆ
อืม
ครับ
และสำหรับเราล่ะคะเขาเป็นแค่เพื่อนเล่นเกมหรือเปล่า
มันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ
มันรู้สึกยังไงบ้างกับเขาเวลาแบบ
มันเออความรู้สึกของเรา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ครับก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกันแล้วกัน
แต่เราพูดคุยกันทุกวันเลยไหมคะ
ครับ ก็ ถ้าว่างถ้าว่างเราก็จะ รวมตี้กัน
เออ
ส่วนมากก็จะเจอกันในเกม
ครับ
อืม อย่าง
ใช่ทำไมต้องมองแบบ
แล้วมี อะไร
เออ
เพราะ
<chuckles>
ไม่แต่มันมีข่าวแบบว่าวงในว่าแบบว่ามันมีพิรุธว่าแบบว่าเออคู่เราที่จริงมันคบกันแล้วนะซุ่มคบ
ว่ามีนอกรอบมีอะไรอย่างงี้
อ๋อครับ
เออไอ้นี้เราจะ บอก ยังไงอะไรบ้างเลยจ๊ะ
ก็ ผมก็ยังไม่อยากบอกอะไรก็แล้วแต่แฟนๆคิดแฟนๆคิดเราก็แฟนๆสนับสนุนน่ะ เราแค่ไม่อยากรู้สึกว่า ให้มันมีสถานะอะไรเลยแบบเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แล้วก็แล้วแต่แฟนๆคิดผมไม่เคยบังคับใครคิดแล้วกัน
อืม
สำหรับ
ใช่
ยูโอกาสพัฒนามันมีบ้างไหม
ถามว่าโอกาสมีไหมผมว่ามันก็มีทุกโอกาสแหละครับ
ต้องรอดู
ต้องรอดู
ครับ
แล้วผลงานร่วมกันล่ะคะคน
คนยังแบบเออ
แต่จิ้นอยู่จะมีผลงานละครอะไรอย่างงี้
ผลงานร่วมกันตอนนี้ยังไม่มีครับ
อืม
ยังไม่มีผลงานร่วมกันก็รอทางผู้จัดหรือว่ารอทางสังกัดแล้วกัน
อืม
มอบให้ก็พร้อมรับครับ
เออ อ่ะแล้วอาการป่วยของเราล่าสุดแพ้อาหารเนาะไม่ได้อาหารเป็นพิษคือแพ้อาหารยังไงบ้าง
ใช่ครับ ผมแพ้อาหารทะเล
อยู่ดีๆ แพ้อาหารทะเล
ใช่แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่าผมชนะแล้วแหละ
เออ
อ๋อ
ใช่แต่ด้วยความที่เรา ไปออกกำลังกายต่อ
อืม
มันเลยเลือดมันเลย สูบฉีด
ทุกที
ครับมันก็เลยทำให้อาการแพ้ของเรามันกำเริบ
อ่า
ครับ
เราเคยแพ้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอาหารทะเลใช่ไหม
แพ้
ผมเคยแพ้มาแต่อาการผมมันไม่ได้ขนาดนี้
อืม
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยมีอาการที่แบบถึงขั้นหายใจไม่ออกหรือ
จริงๆมันคือเป็นสมัยก่อนเวลาเรากินก็คือเป็นผื่นเป็นอะไรอย่างงี้ตามปกติ
มันจะเป็นการคันช่วงคันคอหรือน้ำมูกไหลอะไรแล้วแบบตาบวมแค่นั้นแต่ครั้งนี้มันหนักเกินไปจนหนักจนที่แบบว่า เกือบหายใจไม่ออก
คือถ้าเป็นอาหารทะเลคือทานไม่ได้เลย
ใช่
คือไม่ได้ทุกชนิดเลยไหมคือ
เออ
ยกเว้นปลาครับ
อ่า
ใช่แต่ถ้าเป็นกุ้งปลาหมึกหรือว่า อะไรอะหอยแต่ว่าก็เป็นบางชนิด
หอย
อย่างหอยแครงเงี้ยผมกินได้แต่เป็นพวกหอยเชลล์หอยอะไรอย่างเงี้ยก็กินไม่ได้มันก็มี
เรียกว่าหอย
หลาย หลายอย่างที่แยกมาที่ผมแพ้อยู่เหมือนกัน
แล้วทำไมถึงกล้ากลับไปกินอีกอะ
เออใช่
ผมกลับมากินนานแล้ว
ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตอนที่เรากลับมากิน
ใช่ ผมกลับมากินได้โอ้น่าจะเกือบปีแล้วครับแต่ว่าก็กินยาแก้แพ้ค่อยๆไปแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราไม่กินยาแก้แพ้แล้วเรารู้สึกว่า
ก็คืออยู่ได้
ใช่เรา ก็อย่างที่บอกไปว่าเราชนะแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยเออก็ลองแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันไปเจอกับการออกกำลังไปเตะบอลต่อพอดีเหมือนกับเลือดมันสูบฉีดทำให้ผมคันไปหมดแล้วแบบหน้ามืดตาแดงจนถึงขั้นแบบ เดินไม่ไหวอะ ต้องแบบต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วทีนั้นเรารู้สึกเลยไหมคะว่าเอ้ยมันคืออาการแพ้อาหารทะเลแน่ที่แบบเป็นอยู่
ใช่ตอนแรกคิดว่าตอนแรกอาการมันเราเตะบอลแล้วเราเพิ่งกินข้าวเสร็จเรานึกว่าเราจุกสักพักเริ่มคันคันแล้วตาแดงหัวแบบคันตรงกลางหัวแบบปึ๊บๆๆๆไม่ใช่แล้ว
มันมีอาการบวมมีไหม
เราเลยไปนั่งพัก
บวม
วันนั้นไม่บวมครับ
เออ
ปกติมันจะบวมปาก
บวมเนาะ
ปากจะบวมตาจะบวมวันนั้นไม่บวมแต่วันนั้นตึง
อืม
วันนั้นปากแบบตึง
เออ
เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยแล้วหายใจไม่ออกคือโอ้
มันจริงๆเรากลัวไหมตอนนั้นเพราะว่าเอ้ยมันถึงขั้นแบบหายใจ
หนัก
เออไม่ออก
ไม่ออกเลยอะแบบหลายคนแบบอาจจะ
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ณตอนแรกไม่กลัวแต่พอเพื่อนเข้มเห็นอาการว่าแบบมันไม่ใช่แล้ว
เออ
พาเข้าโรงพยาบาลเลย ครับก็พอเราไปถึงตอนเรานั่งรถเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเรา ไปถ่ายไปอุจจาระแล้วน่าจะหายแหละ
เออ
ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้
เพราะว่าตอนอยู่บนรถอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะแพ้หรือว่าเราจะปวดอึ
อืม
อ๋อ
เราก็เออหรือว่าเป็นอะไรแล้วก็ไปปุ๊บเพื่อนต้องไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ
อืม
ก่อนระหว่างทาง สภาพเราก็จะตายอยู่แล้วแต่ว่าเราดันปวดอีกเพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นห่วงอะไรก่อนดี
กลัวเป็นลมในห้องน้ำอีก
ครับกลัวก็หนักแต่
เออ
ก็ผ่านมาได้โดนเข็มนึง ก็ดีขึ้นแล้ว
ทุกวันนี้กลัวไปเลยไหมคะไม่ทาน
เออว่ามัน
ก็ยังแอบกินอยู่นะ
แอบกินอยู่แต่กิน
เออ
แต่ว่า
ยาแก้แพ
กินยาแพ้
กิ
้
เอา
นยาแก้แพ้แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามีออกกำลังกายก็จะไม่แล้ว
เออ
แต่ก็แอบกินแต่ถ้าคุณหมอได้ยินคุณหมอด่าเลยนะอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือคุณหมอสั่งห้ามกินเลย
ก็วันที่เข้าโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าอ้าวก็รู้ว่าแพ้จะกินทำไมอ่ะ
อ่าโดนดุ
เออ
ก็บอกดิผมชนะแล้ว
ครับแต่ผมก็เถียงไปผมชนะว่าผมก็พูดไปว่าผมชนะแล้ว
อืม
เราก็ยืนยันว่าเราจะสู้จนชนะให้ถึงที่สุดใช่ไหม
จนจะนัด 100%คือกินยังไง
ก็จะสู้แบบเบาๆแล้วกันไม่ได้สู้
เลิกกินดีกว่า
แบบเต็มที่ขนาดนั้น
เออ
ครับ
อืม โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
อะไรอย่างปลาก็คือกินปลาต้องน้ำจืดหรือ
เออแล้ว
น้ำจืดปะ
ปลาทะเลอะไรอย่างงี้ปะ
นี่จะ